เหนื่อยเลยทีเดียว บอกแล้ว สวัสดีครับพี่ขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เห็นครั้งแรกเลยต้อง
ครับ เฮ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ หาย หายตอนแพงกิ้งสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม ครับขอบคุณครับขอบคุณมารถหรือมาไฟฟ้าขับรถมาพี่ขับรถมา สวัสดีครับขอบคุณนะครับ
เอ้ามาทางนี้เหรอ
ไปหลบมุมเลยอยู่นะ โอเคครับเอามาให้เองเอามาให้เอง
เราก็งง
แค่นี้เองอ่ะ ขึ้นก่อนขึ้นก่อน ล้างมาก่อนล้างมาก่อน สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาเหรอ งง
เฮ้ยไปรถสวัสดีครับ แน่ใจนะครับ
เขาเป็นครูบาอาจารย์
ครับ ขอบคุณครับ200
ไม่เห็นนะของพี่ไม่เห็น
บ๊ายบาย
ไม่เห็น
อ้าวใครก่อน
ไม่เห็น